ผมผมเริ่มก่อนก็ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็นภารกิจหน้าที่ของยุทธศาสตร์ซึ่งเมื่อสักครู่ท่านจตุรนต์ก็ได้ เรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนไปบ้างแล้วนะครับจริงๆกระบวนการในการเดินเข้าสู่การเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยพูดนะถึงแม้วันที่เขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยอยู่ในภาวะที่ ใช้คำว่าวิกฤตนะครับบางคนใช้นะครับแต่สำหรับพวกผมเองเนี่ยที่เดินพื้นที่การเมืองเนี่ยนะครับเราลงพื้นที่เราพบกับพี่น้องประชาชนเรารู้ว่าความนิยมของพรรคเพื่อไทยยังอยู่ในระดับที่สูงนะครับแน่นอนว่ามีปัญหาแน่นอนว่ามีเรื่องเอ่อความไม่แน่ใจของพี่น้องประชาชนบางกลุ่มบางเหล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายอมรับนะครับก็เป็นหน้าที่ของพรรคครับที่เราจะต้องไปปรับตัวเองไปแต่งตัวเองให้มันดูดีขึ้นให้มันมีความเหมาะสมและตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชนมากขึ้นเพราะฉะนั้นจุดแรกตรงกันกับที่ท่านจตุรนต์ว่านะครับจากการประชุมยุทธศาสตร์เมื่อวานเนี่ยนะครับนั่นก็คือการเรียนรู้ถึงปัญหาแล้วก็เรียนรู้ว่าจุดกำเนิดของปัญหาเหล่านั้นมันคืออะไรนะครับเพื่อที่เราจะได้นำปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมาตีโจทย์แล้วก็ตอบโจทย์ให้แตกนะครับเช่นเรื่องของนโยบายซึ่งจะต้องตอบโจทย์พี่น้องประชาชนตรงใจกับพี่น้องประชาชนมากขึ้นนะครับเรื่องบุคลากรในการที่เราต้องคัดสรรมาเพื่อเป็นผู้สมัครสสนะครับก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะครับเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับแต่การทำงานอย่างจริงจังแล้วก็ตั้งใจนะครับในการที่จะเป็นกระบอกเสียงในการที่จะสามารถ ตอบโจทย์พี่น้องประชาชนเท่านั้นนะครับระยะเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ครับเพราะว่าเราจะต้องมีความการทำงานอย่างต่อเนื่องและคงเส้นคงวาครับ
แล้วจะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้ยังไง เพราะว่าแม้แต่คนในอย่างสสเองก็ไหลออกไม่หยุด
การเข้าและออกของสมาชิกในช่วงปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดนะครับ คนที่เข้ามามีมากกว่านะครับในข้อเท็จจริงเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงสัมภาษณ์ผู้สมัครอย่างต่อเนื่องนะครับสัปดาห์นี้ก็จะมีการเปิดตัวผู้สมัครเป็นรอบที่ห้านะครับในจังหวัดที่ใหญ่แล้วก็มีผู้สมัครซึ่งเป็นที่รู้จักเนี่ยเข้ามาเป็น ผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครสสของเรานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเข้าและเรื่องออกในช่วงปัจจุบันเนี่ยมันเป็น มันเป็นฤดูกาลของการเลือกตั้งอะนะครับเป็นเรื่องผมมองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราต้องยืนยันว่ากระบวนการในการที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งเนี่ยนะครับ คนที่ยังอยู่กับเราและยังมีอุดมการณ์ยึดมั่นอยู่กับพวกเราเนี่ยมีจำนวนมากครับ
อย่างท่านสสกานต์ครับวันนี้มีรูปไปปรากฏอยู่กับทางอีกพรรคหนึ่งเนี่ยครับเรามีความชัดเจนเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
เรื่องเรื่องของทางท่านสสนะครับ ต้องเรียนว่าเรามีการพูดคุยกันหลายครั้งนะครับแล้วก็หารือกันซึ่งท่านยืนยันกับพวกเรานะครับว่า จิตใจท่านอยู่ที่นี่นะครับมีความรักกับพรรคนะครับแล้วก็อยากที่จะอยู่นะครับแต่เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับเราก็ได้มีการสอบถามแล้วเราก็ต้องการให้มันเกิดความชัดเจนนะครับเช่นเรื่องของการแสดงออกนะครับกับสื่อกับสังคมให้มันมีความชัดเจนว่ายังคงมีอุดมการณ์ที่ยึดมั่นอยู่กับพรรคอยู่นะครับพร้อมที่จะเดินต่อไปกับพวกเรานะครับแต่เมื่อเรารอแล้วยังไม่มีความชัดเจนเนี่ยในขณะนี้เราก็ต้องพิจารณาครับทางพรรคก็ได้พิจารณาดูว่ากำลังได้ดูว่ามีผู้สมัครคนอื่นที่มีความเหมาะสมกว่าหรือไม่นะครับเราก็จำเป็นครับเพราะพรรคพรรคเนี่ยเราจะรอบุคคลไม่ได้นะครับเราก็ต้องมีการความชัดเจนในเรื่องของการเดินหน้าเพื่อเข้าสู่การเลือกตั้งซึ่งกำลังเดินเดินมาถึงนะครับในส่วนของ ตัวท่านสสเองผมก็เรียนว่าไม่ได้มีความขัดหรือแย้งนะครับอย่างที่ได้บอกไปคนเข้าหรือออกเนี่ยในปัจจุบันเป็นเรื่องปกตินะครับ การที่จะเปลี่ยนใจการที่จะดำเนินการทางการเมืองในแบบใหม่อันนี้ทุกคนสามารถตัดสินได้เราไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ว่าตัวพรรคต้องเดินหน้านะครับวันนี้เนี่ยทางคณะกรรมการโซนซึ่งเป็นผู้กำหนดตัวผู้สมัครเนี่ยก็ได้พิจารณาแล้วนะครับ ได้ดูว่าจะมีผู้สมัครคนใหม่เข้ามาแทนหรือไม่
หมายถึงว่าไม่ไม่ไม่รอแล้วใช่ไหมครับ
เราคงรอตลอดไม่ได้ครับเราจะรอจนถึงวันเลือกตั้งวันสมัครรับเลือกตั้งแล้วดูว่าใครจะยังอยู่ยังไปเนี่ยคงดำเนินการเช่นนั้นไม่ได้ นะครับ
นอกจากสสกานต์แล้วก็ยังวัน ที่ไปปรากฏที่พรรคภูมิใจไทยร่วมโต๊ะกับคุณเนวินก็ยังมีสสกานต์เขตสองกาญจนบุรีเขตสองด้วย และนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายท่านที่ไม่ได้ปรากฏเป็นภาพที่ไปร่วมประชุมในพรรคภูมิใจไทยด้วยตรงนี้เรามีข้อมูลครบหรือยังคะว่าใครจะไปใครจะมานอกจากที่ปรากฏเป็นภาพ
ก็ต้องมาดูกันเป็นกรณีนะครับคงจะฟังจากข่าวอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์แล้วก็ต้องมีการพูดคุยเพราะจริงๆแล้ว ในขณะนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในช่วงการคัดสรรผู้สมัครก็มีการคุยกันโดยตลอดนะครับผมเรียนอย่างที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นเกณฑ์ที่เราคงต้องใช้กับ ผู้สมัครทุกคนนะครับคือต้องมีความชัดเจนนะครับคนที่มีความประสงค์มีความตั้งใจมีอุดมการณ์ตรงกับพรรคพร้อมที่จะเดินหน้าในการแข่งขันทางการเมืองมีเยอะครับวันนี้เนี่ยไหลเข้ามาจำนวนมาก เราก็ต้องไปดูผู้สมัครที่มีอุดมการณ์มีแนวความคิดตรงกันกับเราเป็นเรื่องหลัก นะครับเพื่อที่จะเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งนะครับ จริงๆแล้วคำถามนี้ที่สื่อถามเนี่ยนะครับผมมองว่าไม่ควรจะมาถามกับพวกผม นะครับผมอยากให้กลับไปถามกับทางพรรคภูมิใจไทยนะครับว่ากระบวนการที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ปกติหรือไม่ มันสนับสนุนการเจริญเติบโตความแข็งแกร่งของระบอบประชาธิปไตยหรือไม่นะครับเพราะว่าการที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งยังมีสมาชิกยังมีสังกัดอยู่เนี่ยนะครับกลับใช้กระบวนการซึ่ง นอกเหนือจากวิธีการปกตินะครับเพื่อที่จะ ดึงดูดใจเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่วิธีการที่มันถูกต้องนักนะครับคำถามไม่ควรจะมาถามกันตรงนี้มากนักนะครับแต่ไปถามกับต้นทางที่เขาไปดำเนินการดีกว่า
แล้วถ้าเขาบอกว่าสสไปเองอะคะ
ก็ เป็นไปได้ครับก็อย่างนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาจะชี้แจงครับก็ต้องไปถามตัวท่านสมาชิกต่างๆด้วยครับ
เพื่อไทยได้ได้ได้ ย้อนไปดู หรือว่าจะต้องพิจารณาไหมคะว่าคือในเมื่อสสของเพื่อไทยที่อยู่ด้วยกันมาหลายสมัยเนี่ยแล้ววันนี้ก็คือมีปรากฏภาพว่าจะไปอยู่กับอีกพรรคหนึ่งอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะปัจจัยอะไรหรือเพราะว่าเขากลัวว่าคือเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย มันเดินไป ต่อไม่ได้กับพรรคเพื่อไทย
คนที่ยังมีอุดมการณ์ยึดมั่นอยู่กับพรรคเยอะแยะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนผมไม่เราไม่ได้มองตัวคนเป็นหลักนะครับสิ่งที่พรรคกำลังทำในขณะนี้ที่บอกว่ายกเครื่องเนี่ยนะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราทำพรรคให้ดีที่สุดนะครับหนึ่งคือปรับเปลี่ยนในรูปของการรีแบรนด์นะครับการปรับโครงสร้างการที่เราจะต้องมีนโยบายที่ตอบโจทย์ประชาชน นะครับการที่เราจะมีผู้สมัครทั้งสสและแคนดิเดตที่มันตรงใจกับประชาชนนะครับแน่นอนว่าเราต้องดำเนินการทุกอย่างนะครับรวมถึงการทำงานสภาการทำงานเชิงวิชาการการทำงานภาคสังคมนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราต้อง สร้างให้เกิดความเข้มแข็งนะครับและแน่นอนว่ามันใช้เวลาแต่ผลสะท้อนกลับมาคือคะแนนนิยมของพรรคความมั่นใจของพรรคที่ประชาชนมีให้ก็จะขยับสูงขึ้นตามเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยเราอยู่ในสถานะที่ดีที่สุดก็จะทำให้คนที่เป็นสมาชิกคนที่เป็นผู้สมัครเนี่ยเกิดความมั่นใจนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเดินต่อไปกับเราให้มากที่สุดก็แค่นั้นเองครับ
อย่างพื้นที่ที่มีสสแข็งแรงแล้วย้ายพรรคไปแบบนี้ระยะกับระยะเวลาที่เหลือ การทำพื้นที่มันจะ ทำให้สามารถรักษาพื้นที่หรือความนิยมของพรรคระหว่างตัวบุคคลกับตัวพรรคได้ยังไง
ปัจจัยเหล่านี้มันมองได้ทุกมุมนะครับอย่าไปคิดในมิติเดียวแน่นอนว่าบุคลากรที่แข็งในแต่ละพื้นที่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับแต่คนที่มีความเข้มแข็งในแต่ละพื้นที่ก็มีมากกว่าหนึ่งนะครับเราก็ต้องไปหาบุคลากรที่ อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเกาะติดอยู่กับพี่น้องประชาชนเคยทำประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนนะครับเหล่านั้นเนี่ยคัดสรรมาเป็นผู้ผู้สมัครไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่แน่นอนว่าผู้สมัครเนี่ยในขณะที่คนที่ย้ายเข้าหรือออกก็ตามไม่ได้หมายความว่าพูดถึงพรรคเพื่อไทยเท่านั้นนะครับพูดถึงพรรคอื่นด้วยเนี่ยนะครับการเข้าหรือออกไปเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเอาคะแนนพรรคไปได้นะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยคะแนนของแฟนประจำพรรคเพื่อไทยก็ยังอยู่นะครับคะแนนของตัวบุคคลเราก็ต้องหาบุคคลที่มีคะแนนส่วนตัว บวกผสานเพิ่มเข้ามานะครับพื้นที่ที่จะเข้าหรือออกก็ตามผมก็ยังเชื่อว่าเป็นพื้นที่ซึ่ง พรรคเพื่อไทยมีความเข้มแข็งอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหากเราคัดสรรผู้สมัครที่ดีไปให้ประชาชนได้พิจารณาเนี่ยนะครับก็มีความเชื่อมั่นว่าเราจะรักษาครองพื้นที่เหล่านั้นไว้ได้อยู่เหมือนเดิม
อย่างอย่างกรณีคุณทักษิณนะครับ ที่อัยการมีการอุทธรณ์โทษคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย แล้วทางคุณชูวิทย์เขาก็มองว่าเหมือนเป็นการสกัดไม่ให้มาช่วยในเรื่องของการหาเสียงพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของการหาเสียงมากน้อยไหมครับ
ไม่อยากให้เอาประเด็นนี้เป็นประเด็นทางการเมืองนะครับทางพรรคจะไม่ใช้ประเด็นนี้ไปในมิตินั้น นะครับ แต่ข้อสังเกตของคุณชูวิทย์เนี่ยก็เป็นข้อสังเกตซึ่งสังคม คิด สงสัยได้นะครับเพราะเหตุการณ์ประจวบเหมาะมันเกิดขึ้นวันเดียวกันนะครับแล้วเป็นช่วงเวลา ซึ่ง ทุกคนก็รู้ว่าเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งนะครับเป็นข้อสังเกตซึ่งซึ่งมีนัยยะครับทางเราก็คงจะเฝ้าติดตามนะครับว่าด้วยข้อสังเกตของคุณชูวิทย์เนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรจะมีกระบวนการในการตรวจสอบกระบวนการที่เกิดขึ้นหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ในฐานะที่มีความพรรคเพื่อไทยต้องยอมรับว่ามีความสนิทสนมนะครับมี หัวใจที่เชื่อมต่อนะครับกับทางครอบครัวของท่านทักษิณชินวัตรของคุณแพทองธารชินวัตรนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเรา เรามองด้วยความเห็นใจนะครับและเข้าใจ นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือ เรา รู้อยู่เต็มอกว่ากระบวนการเนี่ยมันเริ่มจากอะไรมันเริ่มจากการปฏิวัติรัฐประหารนะครับทั้งทั้งคตสนะครับทั้งการรื้อฟื้นคดีในสมัยของ ท่านพลเอกประยุทธ์ที่เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ย ความเป็นธรรมที่จะเกิดขึ้นกับสังคมเนี่ยตรงนี้มันก็ต้องเกิดความกระจ่างชัดในที่สุดนะครับว่า คนคนหนึ่งเนี่ยมันต้องถูกปฏิบัติอย่างเสมอภาคนะครับเพราะฉะนั้น ตรงจุดนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีกระบวนการในการติดตาม การทำงานแล้วก็คดีความต่อไปนะครับแล้วก็เชื่อว่า ทางตัวท่านนายกทักษิณเองและครอบครัวนะครับยังมีกำลังใจดีเยี่ยมนะครับและที่สำคัญหากมีช่องทางทางกฎหมายที่จะสามารถดำเนินการได้ท่านก็คงต้องหาช่องทางทางกฎหมายในการต่อสู้ต่อไป
ท่านหญิงคะตอนนี้ค่ะเรื่องการอภิปราย ไม่ไว้วางใจรัฐบาลในตอนนี้ค่ะเพื่อไทยมีการรวบรวมรายชื่อได้ครบหรือยังคะและจะมีการยื่นในช่วงไหนคะ
ยังมีการพูดคุยกันอยู่ครับยังไม่ได้สรุปซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมอบภาระให้ทางคณะกรรมการยุทธศาสตร์นะครับเพราะว่าสุดท้ายกรรมการยุทธศาสตร์เนี่ยจะต้องมีการพูดคุยกันว่าประเด็นในการอภิปรายเนี่ยมันมีความสุกงอมเพียงพอแล้วหรือไม่นะครับทั้งเรื่องของเหตุการณ์ชายแดนกัมพูชาทั้งเรื่องของ การ ไปปัดเป่าคดีความต่างๆนะครับ ทั้งเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับก็ทางกรรมการยุทธศาสตร์คงต้องไปดูว่ามันสุกงอมแล้วหรือยังนะครับและเรามีข้อมูลในมือเพียงพอหรือไม่หากจะยื่นนะครับจะเป็นช่วงเวลาและมิติเวลาใดนะครับในการที่จะดำเนินการเพื่อ หยุดยั้งความเสียหายที่จะเกิดกับประเทศจากรัฐบาลชุดปัจจุบันครับ
แล้วคุยกับผู้นำฝ่ายค้านแล้วเป็นไงบ้างคะความเห็น
ได้มีการหารือกันแล้วนะครับ ก็ เรื่องภายเรื่องที่คุยในโต๊ะคงไม่ออกมาพูดนะครับแต่มีการหารือกันแล้วครับทางพวกเราก็ได้แสดงความชัดเจนนะครับในเรื่องของความตั้งใจที่พวกเราจะต้องมีการตรวจสอบของรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับ ในขณะเดียวกันทาง ท่านผู้นำฝ่ายค้านก็มี ข้อร้องขอบางบางประการซึ่งเราก็รับไว้พิจารณา นะครับในการที่จะพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรเมื่อไหร่เนี่ยนะครับตรงนี้เราคงหารือกันภายในก่อนนะครับและสุดท้ายเนี่ย ก็คงต้องมีคำตอบกลับไปนะครับยังพรรคประชาชนนะครับแล้วก็ดูทีท่าดูสถานการณ์อื่นๆประกอบเข้ามานะครับโดยเฉพาะในประเด็นของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
จำเป็นจะต้องให้ผ่านวาระสามไปก่อนไหมคะ หรือว่าถ้าสถานการณ์
ขอให้มีข้อสรุปก่อนครับรอรอคณะกรรมการยุทธศาสตร์ได้ทำงานให้ชัดเจนในเรื่องนี้ครับ จบแล้วนะครับขอบคุณครับ <laughs> วีพอพอได้นะ
ตัดจบง่ายมากเลยเมื่อกี้ ใช่หัวหน้า ผู้ผู้ผู้อาวุโสยืนอยู่ข้างไม่สะกิดเรียกเลยหัวหน้าเมาเลย